อยู่ไหม
อยู่ด้วยอ่ะอ่า
อยู่เหรอ
มีพร้อมนะ
อยู่ไหม
เสร็จโจร
อยู่
โถบอกแล้วไม่เชื่อ ได้เองนะน้อง
เอา งัด อึ๊บอยู่ไหม เฮ้ย อะไรว่าไง
วิ่งเข้า
ฮะ อยู่ไหม แล้วท่านผู้ชมผมก็ขอกล่าวสวัสดีพี่นานาเพื่อนๆที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็พบกับผมเซียนแก้วเซากาวนะครับอีกครั้งที่หมายแม่น้ำน่านนะครับอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โอ้วันนี้มาไกลเลยครับ <laughs> ตามล่าหาของใหญ่วันนี้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับ ครับก่อนไปตกปลาในวันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณ นี่ครับ ต้องขอขอบคุณนั่นผู้ใหญ่ใจดีครับคุณพี่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับที่สนับสนุนเหยื่อให้กับเซียนแก้วในวันนี้มาสามชุดนะครับผม ก็เป็นเหยื่อสูตรหนึ่งนาทีของคุณพี่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับ วันนี้ก็ได้สนับสนุนมาสามชุดครับผมสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับให้เซียนแก้วมา test ดูที่ <coughs> แม่น้ำน่านนะครับวันนี้ก็โอ้เดินทางไกลครับมาถึงก็เกือบเกือบตีหนึ่ง <laughs> แวะข้างทางมั่งอะไรมั่ง <laughs> ครับตอนนี้ก็ ท่านผู้ชมมีสัญญาณแล้วครับ แม่เหยื่อเขาดีจริงๆครับผม <laughs> ก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งครับผม นี่ครับ นัดตองไททันนะครับได้ส่งหัวเชื้อมให้เซียนแก้วได้ทดลองนะครับก็เดี๋ยวจะตี หย่อนฟาร์มเฮาส์ดูนะครับว่า เห็นนานาเขาบอกว่าเทโพเยอะครับแถวนี้ต้องมาลองดูครับผม ครับ ก่อนไปรับชมวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ หากว่าท่านชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจกับเซียนแก้วด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราที่จะอัปเดตนะครับ ครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเซียนแก้วด้วยครับผม ครับไปรอลุ้นกันเลยนะครับวันนี้มีสัญญาณเมื่อกี้คันนี้ครับมีสัญญาณอยู่ครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันเลยครับผม โอ้ แบบแรกสวยๆเลยครับ สังขวาส โอ้ดึงแต่ที่แรกนึกว่าไม่อยู่ครับ โอ้สวยงามเลยครับสังขวาสตัวนี้ มันหมานเลยครับโอ้โห สุดยอดครับผม ว้าวอีกแล้ว <laughs> ลมเย็นๆเห็นเล่นว่าวบ่อย โอ้ย แหมร้อนเลยครับ ร้อนแต่เช้าเลยครับเพิ่งจะเจ็ดโมงกว่า อยู่ไหม เราวันนี้ให้น้องจิ๋วเป็นคนวัดนะครับแต้มนี้ อยู่ไม่อยู่ครับมาลุ้นกันครับ
เสร็จโจรครับ
<laughs> มามาเล่นว่าวกันอีกแล้ว <laughs> ใส่ตะขอใหญ่ไป
โอ้
อยู่ไหม
อยู่ดีครับ
เอาแล้วครับ
อยู่แน่ครับวันนี้
ว่าไงครับตัวนี้ปลาอะไรเอา เร็ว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  มาไหมหนักไหม
อยู่อยู่
อยู่ครับท่านผู้ชมอยู่ครับแต้มนี้อยู่ครับไม่ว่าวแล้วครับ
ก็เจ้าที่เอาเรื่องนะครับ
มีทั้งเส้นเจ้าที่เลย <laughs> ปลาอะไรครับ ไหนอะ เอาอีกแล้ว
รุ่นตรงนี้เองเนี่ย
หลุดเหรอมาหลุดตรงนี้เหรอ
เออ
เนี่ย
เนี่ย เก็บติดเลยอะ
เอาวัดอีกแล้วครับ
มาติดแล้วครับอันนี้ไม่วาวครับติดจริงครับ
มาไหม
มาแล้วติดจริงครับอันนี้ตะเพียนครับ เพียนหางแดง
โอ
นี่เต็มปากเต็มปาก
้ นี่
เต็มปากเต็มปาก
นี่ผล ให้วันนี้ให้น้องจิ๋วงัดนะครับ ผมวัดว่าวไปหลายรอบแล้ว นี่สวยงามครับผม นี่ตะเพียนหางแดงครับผม
เทียนทอง
เอออยู่ไหมครับท่านผู้ชม
น่าจะอยู่
วัดเองไม่ค่อยอยู่ครับต้องให้น้องจิ๋ววัด
อยู่ครับสู้ด้วย
มีเถียงมีเถียงบอกว่ามีเถียงครับ
เสียบสู้สู้สู้ โอ้โหสักวาด สังวาดสังวาด
โอ้สังขวาสสวยๆเลยครับ
เต็มปาก
นี่อ่าหันมา โอ้แต้มสวยๆเลยครับสังขวาสวันนี้นี่ครับ
อย่างนี้เขาเรียกเต็มปาก
เนี่ย นี่ต้องให้น้องจิ๋วเป็นคนวัดครับผมต้องใส่ ว่าวบ่อยครับ <laughs> วันนี้อาสาเป็นมือกล้องเองเลย <laughs> สวยงามครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านไป เจ็ดโมงแปดโมงชั่วโมงครึ่งครับตอนนี้ก็เก้าโมงสามสิบพอดีครับ ก็ได้มาสามแต้มก็วัดเบ้าไปก็หลายรอบเหมือนกันครับ ที่เข้าก็จะเป็นตะกร้อหน้าดินครับเข้ามา สามแต้มครับ ก็ ยังเงียบๆอยู่ครับตอนนี้ เริ่มเงียบครับ ก็มีดึงห่างๆครับแต่ก็วัดไม่อยู่ ครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ น้ำก็ไหล ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีดึงอีกครับเงียบไปเลยครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้กันกี่แต้มเหลือเวลาอีกประมาณ บ่ายสามครับ มีเวลาถึงบ่ายสามวันนี้ ก็จะมารอลุ้นกันดูว่าเราจะมีผลงานสักกี่แต้มสำหรับวันนี้นะครับ ครับผมต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณพี่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมน ที่สนับสนุนเหยื่อมาให้สามชุดนะครับผม แล้วก็นัดตองไททัน ร้านนาซิ่งนะครับ ได้สนับสนุนไอหัวเชื้อมาสองขวดครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ทำงานครับ <laughs> อาจจะเป็นกับหมายแม่น้ำครับ คนละที่ปลากินจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังมีเวลาเหลืออยู่ครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันต่อครับผมเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายวันนี้ครับผมโอ้หมายสวยจริงๆครับ เดินเตะเบ็ดก็ร้อนอยู่คนเดียวครับท่านผู้ชม นี่ครับหมายวันนี้ นี่ก็จะเป็นสะพาน จำชื่อไม่ได้ สวยงามมากเลยครับ จุดนี้เขาเรียกว่าแลนด์มาร์คของชุมแสงเลยครับ จุดนี้ผมก็มารอบนี้รอบที่สามแล้วครับ ก็ยังติดใจหมายแม่น้ำนะครับคนชอบตกหมายแม่น้ำครับ นี่ครับ สภาพสวยงามเลยครับ ว่านี่น้ำ ไหลเบาแล้วนะครับช่วง กุมภามีนาเมษาพฤษภาน้ำจะเริ่มเบา ก็ตีเหยื่อกุ้งไว้นะครับสองคัน นี่คันนี้กับคันริมครับเป็นเหยื่อกุ้ง เมื่อกี้น้องจิวเอามาฝาก ก็ยังไม่ทำงานเหมือนกันฟาร์มเฮาส์ก็ยังไม่ทำงานครับทำงานแต่ตะกร้อนาดินมันสามคันครับ ผมตีไว้ตรงนี้สามคัน ตรงกลางนี่ก็จะเป็นฟาร์มเฮาส์สองคันนี้ก็จะเป็น เหยื่อกุ้งครับ ยังเงียบอยู่ครับผม ก็มารอลุ้นกันต่อครับผม เออตึง อยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่
นี่กระดิ่งลั่น <laughs> กระดิ่งไม่ลั่นแต่ลดแต่หล่น
ตัวดีครับตัวดีครับอันนี้ เจ๋วแล้วครับตึงตึงมือเลยนะครับ
หนักมือไหม ตึงมือ
เล่นหน่อยนะครับเล่นหน่อยเล่นหน่อย
ติดคันนู้นปะเกี่ยวคันนู้นปะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวไม่เป็นไรเราต้องลีลาหน่อยครับ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว <laughs> นี
เราสาย่
ไอ
เราสายลีลา
้ ป่าอะไรเนาะ เอาสังขวาสักสิบตัวดิ
โอ้โหตะเพียนครับอันนี้ตะเพียนขาวเอ้ยสามมุมสามมุมพูดผิด
ตะเพียนนะ กระมังเหรอ
สามมุมเขาเรียกสามมุม
โอ้กระมังใสสวยเลยครับ
มุม
นี่ โอ้โหนี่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  โอ้โหตอนวันนี้เป็นมือกล้องเองครับให้น้องจิ๋วเป็นคนงัด <laughs> นี่กระมังใสสวยเลยครับ
เข้าไม้จุดเข้าไม้ครับ
โอ้ยอย่างนี้เขาเรียกสามมุมเหรอ
สามมุมสาม เอาดิ
เนี่ย
เอา รออะไรแล้ว เออ เอาคันต้องสูงมาดิโอ้ยอย่าว่าวบ่อยดิ
จับจับกล้อง โอ้โห
อ่า
โอ้ยหลุดแล้วมั้งครับท่านผู้ชม นานเข้าต่อจะได้เลยครับ
โอ้โหติดต่อแล้ว ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห เข้าต่อครับท่านผู้ชม งานเข้าเลย
ตัวโตด้วย
อืม
ตัวสวยด้วย
โอ้รอเป็นสองชั่วโมง
ปล่อยมันเริ่มแก้วปล่อยสายให้มันไปเดี๋ยวมันหลุดเองปล่อยให้มันไปเลยปล่อยให้มันวิ่งไปเลย
ปล่อยแล้ว
ปล่อยวิ่งไปเลย เดี๋ยวมันพามันออกมันเองปล่อยมัน
แต่นี้ต้องปล่อยไปก่อนครับ โอ้ หนักมือครับท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เข้าต่อแล้วครับ แหมเสียดาย รอมาสองชั่วโมงอะโอ้โห เดี๋ยวมารอลุ้นครับว่าจะหลุดหรือเปล่าครับผม
หลุดแล้ว มันดึงไปเห็นไหม
เปิดหน้าลอกไว้ อยู่ไหม
อยู่ด้วยอ่ะอ่า
อยู่เหรอ
โอ้โหเป็นไงล่ะบอกแล้ว
อยู่ต่อ อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่นี่ไงอยู่บอกแล้วว่าอยู่ดูด้วยดูเซียนด้วย
นี่
เพิ่งตีไปใบเดียวแล้วครับดู
นี่
นี่เซียนนี่
งัดทีไรได้เรื่องครับ
นี่ครับ
งัดทีไรได้เรื่องเลยครับโอ้โห แต่เซียนแก้วงัดทีไร <laughs> ปลาหลุดทุกที สวยงามครับอันนี้ก็ตะเพียนหางแดงครับผม
ตะเพียนทอง
ตะเพียนทองอืม สวยงาม อยู่ไหม
เสร็จโจร
อยู่
โถบอกแล้วไม่เชื่อ นี่ใครนี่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 ใคร ไม่มีว่าวครับ
วันนี้เจ้าของช่อง
เอ้ไม่มีว่าวครับ
วันนี้เจ้าของช่องเป็นมือกล้องครับ
นี่ครับกินแต่ของจริงครับ
ต้องให้น้องจิ๋ว
นี่
ทำงานครับวันนี้ ว่า บ้านใคร ไปบ้านแพ้วไหม ไปขุดแพ้วด้วยกัน นี่ครับ
อะไร
แพ้วอีกแล้ว วัดอย่างเดียว
ได้เองนะน้อง
เอา งัด อึ๊บอยู่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรว่าไง
วิ่งเข้า
ฮะ อยู่ไหม ว่า
ไม่วิ่งเข้าทู่อย่างนั้นเลยอ่ะ
เอางานเข้าอีกแล้ว
ไม่อยู่จะวิ่งเข้าทู่เลย
นี่นครสวรรค์นะไม่ใช่บุรีรัมย์จะมาวิ่งเบ้ากันนะโอ้โหอะไรกันเนี้ย
วิ่งเข้าทู่เลยอยู่ด้วย
อยู่ไหม
ไม่เอาวิ่งเข้าทู่เลย
เอา โหตีปุ๊บกิน
เวียงแค่ปั๊บเดียวแล้วเนี่ย
ตีปุ๊บกินปั๊บครับผมนี่ครับ
นี่
เป็น
เถอ
ป่ากระมังครับผมเนี่ย สวยงามครับ สวยครับ
บอกได้เจ๋วทำไม
โอ้ โอ้งานเข้าครับ แม่ ปิดหน้าลอกไม่ทันครับ งานเข้าแล้ว โอ้ดึงอยู่สามรอบครับท่านผู้ชม พอน้องจิ๋วกลับ งานเข้าเลย <laughs> อยู่คนเดียวอีก โอ้ โอ้ เสียดายครับหมายนี้ว่าจะเป็นไม้สุดท้ายนะครับ นิ่งเลยครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ยังมีสัตว์ยังมีสัตว์อยู่ครับ โอ้โหท่านผู้ชม เราบ่ายมาน ลมร้อนสุดๆเลยครับ ต่างกันกับเมื่อเช้านะโหเป็นลมเย็นแบบลมหนาวช่วงเช้ามาก่อนเที่ยง อากาศดีมากเลยพอรอบบ่ายมานะโห เหมือนเราอยู่กลางทุ่งนาครับ เป็นไอร้อนมาเลยครับ แย่ครับ เมื่อกี้ก็ว่าจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วนะครับ สาปล่อยมัดเด็ดยกสุดท้าย ต่อยหมัดทีเดียวให้รู้เรื่องไปเลย ที่ไหนได้ ของโดนหมัดเองครับ สงสัยจะไม่ตัวครับรอบนี้ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีผลงานมาฝากนานาประมาณสัก นี่แหละครับ <laughs> หกเจ็ดแต้ม ห้าหกแต้ม จะเป็น กำมังตะเพียนหางแดงแล้วก็สังขวาสครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ปลาก็เข้าดีอยู่ครับแต่ว่าเราวัดโชว์ที่เราวัดวัดมืด ไม่ติดตัวครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าท่านชื่นชอบคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซียนแก้วด้วยนะครับอย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับ และก็ น้าต๋องไตตันนะครับ ที่สนับสนุนเหยื่อและก็หัวเชื้อมาให้กับเซียนแก้วมา test ในวันนี้ก็ ไม่เป็นไรครับไม่มีตัวก็ไม่เป็นไรได้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ตรงนี้เราไม่ได้ซีเรียส เดี๋ยวเราไป test ให้ใหม่ครับเหยื่อก็ยังเหลือหัวเชื้อก็ยังเหลือไม่เป็นไรครับ หมายแต่ละที่ครับปลาอาจจะกินไม่เหมือนกันครับ สำหรับวันนี้ก็ได้มาประมาณหกแต้ม ก็ไม่เป็นไรครับถือว่ายังมีผลงานอยู่ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาชมคลิปของเราก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เซียนแก้วนะครับกดที่กระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับที่จะอัปเดตในคลิปต่อๆไป พบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบ กันใหม่ก็คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม